เพราะว่าหลายๆคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ
ใช่ จริงๆคอมเมนต์มาเป็นปีแล้ว มันสวยนะ แต่ใช้งานจริงไม่ได้นั่งสบายนะคะทุกคน
มันแอบแข็งนิดนึง
แอบแข็งแล้วเวลาจะนอนนะ ก็คือแบบนอนไม่ได้ต้องนอนตัวโค้งเลย
มัน เราจะต้องนอนตัวหดแบบนี้นะ
<laughs> มีทุกอย่าง
ยกเวทได้
ใช่ แล้วถามมายกไหมคะพี่หนึ่ง
อย่าพูดถึงมันเลย
ย
<laughs> ยก
กบ้าง ไป
ก่อนหน้าที่จะเป็นบ้านหลังนี้เราก็ไปจองบ้านในหมู่บ้านนี้อีกหลังหนึ่งไว้ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Us ครับผม
เย้วันนี้นะคะคือวันที่ทุกคนรอคอย
รอคอยไหมเพราะว่าหลายๆคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ
ใช่ จริงๆคอมเมนต์มาเป็นปี <laughs> เป็นปีแล้วว่าอยากให้เปิดบ้านนะคะ ไม่ว่าจะในช่องทาง YouTube หรือว่าในช่องทาง IG หรือว่าจะ TikTok ทุกช่องทางเนาะแต่วันนี้มันเกิดเหตุอะไรขึ้น
ใช
มันเกิ่ดเหตุตรงที่ว่ามีรายการเนาะถึง 2 รายการติดต่อมาถ่ายขอถ่ายบ้านเรา มีรายการคุยยกบ้านนะคะ ของช่องอมรินทร์ทีวีฝากไว้เลยนะคะ แล้วก็รายการเคหสถานบานปลายนะคะ ของ พี่เผือกกับพี่ฟรอยเนาะนะช่องวัน
ช่องวัน
วาวน้ำ Rosegold อ่ะ
บานปลายเริ่มจากตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็ประมาณเกือบล้านเกือบล้าน อันนี้ก็ประมาณเกือบล้าน
แต่เอาไทยฮะฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือบานปลายตรงต่อเติมเนี่ยแหละ
อ่ะบานปลายยังไงนี่บานปลายยังไงตรงนี้
น่าจะแหละ
เท่าไหร่นะคะพี่ต่อเติมต่อเติม
โอ้โห 5 ล้าน5 ล้าน
พาดผ่านมาจนถึงพื้นที่มังกรตรงห้องทำงานบานไปทั้งหมด
ใช่
แล้ววันนี้เราก็จะรีวิวอาจจะไม่เหมือนกับคุยยกบ้านอาจจะไม่เหมือนกับ feel เคหสถานบานปลายแต่วันนี้ผมอยากจะเป็นสุด exclusive ในการที่เรามารีวิวบ้านแบบฉบับของเราแบบตัวตนของ
ฉบับ Crazy Art
เราจริงๆ
ใช่นะคะ
ใช่นะครับก็วันนี้เราไปดูกันเลยว่าบ้านหลังเนี้ยกว่าจะได้มาเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหเสียเยอะเสียแยะนะฮะทุกคนคงได้เห็นในรายการบ้างแล้วใน เคหสถานบานปลายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่จะเป็นบ้านหลังนี้เราก็ไปจองบ้านในหมู่บ้านนี้อีกหลังหนึ่งไว้ด้วยไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมันมีเหตุผลว่าทำไมเรามาดูกันเลยว่าเริ่มต้นอันแรกเลยนะฮะก็คือเป็นโรงรถ
ใช่ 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 โรงจอดรถ
ใช่จริงๆไม่มีนะอันนี้
อย่างแรกก่อนเลยทำเพิ่ม
ไม่มีอันนี้ทำเพิ่มนะครับซึ่งอันนี้ทำเพิ่มมาประมาณ 3-4 แสนคือตอนแรกมันจะไม่มีมันอยู่แค่นี้ มันจะอยู่แค่ตรงนี้ ซึ่งพออยู่แค่ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝนตกปุ๊บรถครึ่งคันจะเปียกแล้วมันก็เปียกอยู่ทุกวัน
ใช่
เปียกทุกวันเปียกทุกวันจนเราแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วแล้วเราก็เลยทำคา
เป็นจริงๆแทบทุกบ้านก็ทำหมด
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไหม
ไปเลยจัดไป
ไป นี่ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ ซึ่งพอเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับโซนเขาเรียกว่าโซนอะไรพี่
โซนใส่รองเท้าแล้วกันนะฮะ
<laughs> เราเรียกโซนนี้โซน welcome
โซน welcome โซนใส่รองเท้าโซนเปลี่ยนรองเท้า
โซนแบบ นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นตู้รองเท้าทั้งหมดเลย
ใช่ รองเท้ามันจะมีกับโชว์ได้กับโชว์ไม่ได้
ถูกต้อง
รองเท้าที่โชว์ได้หมายถึงรองเท้าที่อาจจะใส่บ่อยน้อยหน่อย
ใช่แล้วก็อาจจะสวยๆ
หรืออาจจะแทบไม่ค่อยได้ใส่แล้วก็สวยจริงๆใช่เขาก็จะอยู่ในนี้ส่วนรองเท้าเน่าไม่อยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ย
บางอันก็คือเน่าๆ <laughs> ใช่ ใช่เราก็ต้องปิดไว้นะคะมันเป็นความลับ
นะฮะ แล้วเราก็ต้องปิดไว้
ทางราชการซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้าของวาว 100% ไม่มีของพี่หนึ่ง
ใช่นี่อยู่ไม่หนึ่งอยู่นี่
โอ้ <laughs> ความกระโดดหนึ่งคู่
นี่มา
ท่วนดีใจปะ
ดี
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ได้พื้นที่1ตารางเมตร
ได้หนึ่งที่ตาราง
นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้าของเราทั้งหมดเลย
ใช่นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในห้องนั่งเล่นแล้วอุ๊ยเขินอะรู้สึกจริงจัง
ครับ แหมพูดว่าเข้ามาในห้องนั่งเล่นนะฮะเหมือนกับว่าเดินมาไกลซึ่งจริงๆเดินจากนั้น3 ก้าว นะ
<laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะตรงนี้คือโซนที่เราอะอยู่มากที่สุดและเป็นโซนที่เรารับแขกเนาะ
ใช
ซึ่งอ่ย่างแรกเลยคือโซฟาค่ะทุกคนใน
ไม่ได้
Pinterest อะคือแบบเห็นโซฟากลมไงแล้วก็แบบเลยหาโซฟากลมแบบนี้มันเท่ดีนะคะมันสวยนะแต่ใช้งานจริงไม่ได้นั่งสบายนะคะทุกคน
มันแอบแข็งนิดนึง
แอบแข็งแล้วเวลาจะนอนนะก็คือแบบนอนไม่ได้ต้องนอนตัวโค้ง
มัน เราจะต้องนอนตัวหดแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะไม่สามารถนอนเหยียดได้
ใช่นะคะแต่ว่าสวยออกมาแล้วแบบดูแตกต่างนะคะและสิ่งที่วาวชอบที่สุดเลยนะคะก็คือทุกที่ที่วาวซื้อออฟฟิศเอ่ยบ้านเอ่ยต้องมีอะไรคะ
เตาผิง
เตาผิง
<laughs> เตาผิงแบบมีเตาผิงแบบคือความสวยงาม
เพื่อความสวยงามเหมือนเราอยู่แบบเมืองนอกตลอดเวลานะคะซึ่งเตาผิงก็คือเป็นเตาผิงไฟฟ้าเนาะแล้วเราก็เอามาไว้ตรงนี้นี่คือวาวออกแบบเองหมดเลยนะคะไม่ใช่พี่หนึ่งออกแบบ
ครับ จ้ะ
ก็เลยสวยขนาดนี้โอเคตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนทีวีนะคะนี่
ฮะบริเวณตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับแผงหิน
เป็นหินแท้
เพราะมันเป็น double volume เนาะสูงขึ้นไป2 ชั้นใช่
หินแท้ธรรมชาติ ซึ่งหินเราไปเลือกเองกับมือเลยนะ
ใช่
ใช่
อันนี้เป็นหินแท้แต่ว่าสิ่งที่จะยากก็คือว่าทำยังไงให้มันสามารถต่อลาย ให้เป็นลายเดียวกันได้
ใช่นะคะ
ถ้าอย่างเงี้ยจะยิ่งราคาสูงขึ้น
ซึ่งเราต้องไปเลือกดีๆแล้วก็เลือกจากเจ้าที่ดีแล้วก็ให้เขามาติดโซนที่ทุกคนชอบถามถึงมากๆนะคะ
ใช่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  ใช่เวลาอยู่ใน TikTok
หรือว่าอยู่ในที่ไหนก็จะบอกว่าอยากให้เปิดตู้ของเล่นนะคะวันนี้จะพามาดูคร่าวๆตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่เราแบบ request เลยว่าเป็นตู้ของเล่นเท่านั้นของเล่นของเราสองคนเนี่ยก็จะแบ่งกันชัดเจนเนาะว่าเราชอบอะไรเป๊ะๆ
คือ อย่างนี้ สิ่งที่ผมเห็นชัดๆเลยอ่ะนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นความรุนแรง ฝั่งขวาเนี่ยเป็นความมุงมิง นะฮะตั้งแต่เอาเป็น
<laughs> มีอะไรบ้างใน list ซีของพี่หนึ่ง
ผมจะชอบตัว Dragon Ball ตัว ปิกาจูนะครับอเวนเจอร์นะครับทุกอเวนเจอร์เลยเรียกได้ว่าเป็นแฟนมาเวลตัวจริงนะครับส่วนวาวก็จะเป็นหมีพู
กับโดเรมอน
โดเรมอนแล้วก็พวกดิสนีย์
แล้วก็ดิสนีย์ต่างๆ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นถึงความว่าอันนี้รุนแรงอันนี้ก็มีความน่ารักมีความสุข
ความสุข
happy
ตอนนี้นะคะเราก็ warp มาอยู่ตรงโซน
ว้าอีกแล้วบอกแล้ว39
พี่หนึ่งนี่เราต้องแบบว่าทำให้แบบว่าดูจริงจัง
แหมพูดอย่างกับว่าจากโซนของเล่นมาตรงนี้ห่าง2 กิโล
เราก็แบบเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
นะครับ
ก็คือโซนเขาเรียกว่าโซนอะไรดีตรงนี้โซนเปียโนก่อนแล้วกัน
โซน เป็นความฝันของวาวเลยคือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยทำบ้านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันก็ยังโล่งอยู่นะครับแล้วก็วาวเขาก็เป็นคนที่ตั้งแต่เด็กๆ
เป็นสาวเป็นกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
ชอบเรื่องเกี่ยวกับดนตรี
จริงๆความรักความฝันของเราก็คือการเป็นนักร้องการเล่นดนตรีนะคะการเล่นเปียโนการร้องเพลงก็เป็นงานอดิเรกของเราแล้วเราก็รู้สึกแบบ
ใช่
พอเรามีบ้านของตัวเองเราก็แบบขาดสิ่งนี้ไม่ได้นะคะจริงๆมันคือความรักของเรา
ใช
นะคะแบบเวลาเครียดเรื่องงานเครียดอะไรแบบมาเล่นเปียโนมันก็ทำให้เราผ่อนคลายรีแลกซ์ขึ้น
่ ใช่ใช่ใช่ก็จะเห็นเขาเล่นบ่อยมากเวลาที่แบบว่ามีเจอเรื่องราวต่างๆในงานอะไรเงี้ย
<laughs> มาลงกับเปียโนอ่ะ
อาจจะ ปัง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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ พอเลือกมาก็เลยเลือกเป็นแบบแกรนด์เปียโนเลยนะคะแบบว่าของยามาฮ่านะคะก็คือดีที่สุดเลย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงโซนของ pantry แล้วนะคะเป็นครัวฝรั่งเป็นครัวในบ้านนั่นเองตรงนี้เราก็จะมีตู้เย็น
อ่า
ตู้เย็นที่เป็น4ช่องเลยจริงๆตู้เย็นรุ่นนี้นะคะจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวท็อปก็คือเป็นทีวีแล้วก็เพิ่มเงินอีกเท่าไหร่นะแพงมากเลย
อืม เกือบเท่าตัวอันนี้สมมติตัวนี้ 70,000อันนั้นคือ140,000อะไรเงี้ยแค่มีทีวีตรงนี้
เพื่อมีทีวี ใช่แล้วคือ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้นะคะเราก็เลยคิดว่าจะเอา
ไม่ได้ใช้
iPad มาติดตรงนี้เพื่อเราจะได้เป็นรุ่นท็อป
ยังไม่เท่าเลยนะ iPad อะ70,000เนี่ย นะฮะแล้วคำถามคือมีไว้ทำอะไรสองหลักๆ2เรื่องเปิด
<laughs> ก็เลย
YouTube กับ2นะฮะดูของในตู้เย็นผมถามหน่อยเปิดมาอย่างนี้นะฮะผัด มันใช่เหรอฮะ
พอคิดภาพเราแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่เอาและทีวีจะมีตรงนี้ด้วย
แต่ บอกเลยว่าตรงนี้คือดีมาก
ดีมาก
เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำเย็นซึ่งนะครับเราไม่ต้องลำบากในการที่จะเขาเรียกว่าทำน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู
นะฮะเพียงแค่กดก็อย่างนี้ฮะ
เราก็จะสามารถ
คือดีมาก
แล้วสามารถเลือกแบบเป็นก้อนน้ำแข็งสี่เหลี่ยมหรือว่าจะเป็น
เป็นก้อน เป็นครัช
ครัชลองกดครัช
มันคือกดครัช
เข้าเลย โอเคพอละ นี่นะคะเราก็จะได้น้ำแข็ง
คือ ก็ยังไม่ได้เห็นยังไม่เห็นเราว่ากลไกข้างในเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่ามันทำน้ำแข็งได้เร็วมากก็บริเวณนี้
ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นโซนเตาไฟฟ้านะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะคะแล้วก็ตู้อบ
ต่อ ผมจะปล่อยให้ฟังอันนี้ใช้3ครั้งอันนี้ใช้ครั้งเดียว
อันนี้ใช้ทุกวันไมโครเวฟ
อันนี้ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวัน
อันนี้ใช้ครั้งเดียวครั้งเดียวจริงๆโอเคเดี๋ยวพูดถึงมันเลย
ส่วนอย่างอื่นช่างมัน นะคะ โอเค
โอเคหันมาทางนี้นะฮะอย่าเพิ่งไปไหนหันมาทางนี้นะฮะเราจะเห็นเครื่องนี้สเปก ไม่เคยใช้เลย
เอามาแต่งบ้านค่ะ
ไม่เคยใช้เลยสักครั้งเดียวไม่มีเลยนะ
ใช่ มันสวย
ก็ตามนั้นครับ
มันเป็นหนึ่งในเครื่องตกแต่งบ้าน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงโซนโต๊ะกินข้าวแล้วนะคะเป็นโซนประจำบ้านของทุกคนนะคะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ตอนแรกจะเป็นสนามหญ้าทั้งหมด แล้วก็เป็นสนามหญ้าที่แบบนั่งกินหมูกระทะได้
ใช่
ดูสระว่ายน้ำได้ แต่ในชีวิตจริงเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยต้องต่อเติมออกมาเป็น glass house นะคะ
ก็จะกลายเป็นเหมือนเราต่อเติมเป็นตัว L
ใช
นะครับเพิ่มมาให้มันกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้
่
outdoor เท่าไหร่นะครับและอยากให้ดูตรงนี้แต่จริงๆแล้วเรายังเหลือพื้นที่ข้างๆอยู่เพื่อที่จะจัดสวนเห็นไหมก็กลายเป็นว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบนั่งทานข้าวไปแล้วก็ดูสวนไปนะครับ
ใช่นะคะซึ่ง feeling จะเหมือนเราอยู่รีสอร์ทเลย เหมือนอยู่คาเฟ่ตลอดเวลาเป็น feel good มากๆเลยนะคะ เรามาอยู่ที่โซนห้องทำงานของเรากับพี่หนึ่งแล้วนะคะ เป็นโซนที่ดีที่สุดของบ้าน เป็นท้องมังกรของบ้านนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยที่อาจารย์มาดูให้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของฮวงจุ้ยมันเป็นความสบายใจของเราเนาะ ว่าพอเราทำแล้วเราก็รู้สึกดี ซึ่งพื้นก็เป็นพื้นกระจกด้วย สามารถรองรับน้ำหนักพี่เฟียสได้หลายคนเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่นั่งทำงานของเราทุกอย่างเราก็จะใช้ความเป็น glass house หมดเลย โต๊ะเนี่ยก็เป็นโต๊ะกระจก ซึ่งอันนี้ได้มาจาก Chic Republic นะคะ แล้วก็เราก็นั่งทำงานตรงนี้แล้วอยากจะบอกทุกคนว่านี่ เป็นโซนที่วาวชอบที่สุด เพราะเราทำงานเหมือนทำงานแบบอยู่ริมน้ำตลอดเวลา นี่ค่ะเรานั่งทำงานไปก็นั่งฟังเสียงน้ำไป นี่ก็คือสระว่ายน้ำตรงนี้แบบมันรู้สึกดีมาก มัน feel good มากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะ
ไฮไลท์เรียกว่าไฮไลท์ของบ้าน
ใช่ ซึ่งลิฟต์ของเรามีบ้านไม่ใช่บ้านของเรามีลิฟต์
บ้านของเรามีลิฟต์
บ้านของเรานะคะมีลิฟต์เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านของเรามีถึง3ชั้น เดี๋ยวเราเข้าลิฟต์แล้วก็ไปรีวิวข้างบนกันดีกว่านะคะไป <laughs> รู้ว่ายืนรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น3แล้ว ซึ่งตรงนี้มาถึงเนี่ย ตรงนี้ก็คือจะมี chandelier ตรงนี้อยู่ จริงๆอ่ะวาวเป็นคนคลั่ง chandelier มาก เพราะวาวแบบรู้สึกว่าการมี chandelier เนี่ยมันทำให้บ้านของเราดูมีอะไรขึ้นแบบเต็ม steam อ่ะ โดยที่แบบบางทีบ้านมืดมนมากแต่พอมี chandelier ปุ๊บทุกอย่างก็สว่างไสววาวก็เลยซื้อ chandelier ทุกจุดเลย ตอนแรกวาวกะจะเอาไปใส่ในห้องน้ำโดยพี่หนึ่งห้ามเอาไว้ <laughs> ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็น
ไม่ทุกคนเบรกวาวหมดนะฮะผู้ช่วยต่างๆบอกว่าวาวห้องน้ำไม่ต้องมี chandelier
<laughs> chandelier ชั้นหนึ่งเมื่อกี้ลืมพูดถึงเป็น chandelier ที่เราชอบที่สุด เพราะว่าเป็น chandelier ที่เป็นเหมือนไฟจะส่องขึ้นข้างบนอะทำให้เราไม่แสบตา
ใช่ แล้วมันกระจายไม่ใช่ไฟส่องนะ
ใช่แล้วสวยมาก
เราจะไม่รู้สึกแสบตาเลยมันส่องขึ้นบนแล้วก็สว่างกระจายมาก
แต่ อันนั้นถือเป็น chandelier ที่แพงที่สุดของบ้านหลังนี้นะคะ
ใช่
ประมาณเกือบล้าน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องพระแล้วเป็นห้องที่เราจะต้องพูดแบบนิ่งๆนะคะ
ครับ สงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึง
เพราะว่าเป็นห้องแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคนจริงๆแล้วห้องพระหรืออะไรเหล่านี้เนาะก็เป็นที่พึ่งพาทางใจแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ความสบายใจของแต่ละคนเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
เราสองคนก็เป็นวัยรุ่นที่แบบชอบธรรมะมากแต่ธรรมะที่แบบเราชอบก็คือธรรมะที่เป็นธรรมชาติที่แบบ
ธรรมชาติ ใช่
นำมาใช้ในชีวิตจริงได้จริงๆธรรมะ
คำสอนการมีสติการมีการปล่อยวาง
ใช่ การปล่อยวางใช่จริงๆธรรมะก็เป็นคล้ายๆกับ mindset ที่ทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จและมีความสุขขึ้นนั่นเอง
มีความสุข ใช
นะคะตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นชั้นห้องพระที่แบบ
่
top ด้วยหินอ่อนนะคะ
ห้องพระเนี่ยอยากจะบอกว่าคอนเซปต์ตรงนี้จริงๆตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะฮะเป็นห้องนั่งเล่นที่2ของบ้าน
ใช่
นะคืออย่างนี้เมื่อเราให้บ้านมี
นะคะ
living room ที่อาจจะกระจาย ครอบครัวก็อยู่กระจายกัน
ใช่เรารู้สึกแบบนี้
เราก็เลยอยากว่าอ่ะรวมกันดีกว่านะครับ
ใช่ proudly to present เลยนะคะคือสิ่งนี้ค่ะทุกคนท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ววชิระเมธีนะคะก็คือรูปปั้นของท่านนั่นเองเสมือนจริงมากๆเป็นงานปั้นโดยศิลปินชื่อดังนั่นเองนะคะแล้วก็องค์พระรูปนี้ก็คือโดยอาจารย์เฉลิมชัย
ใช
นะคะซึ่งเป็นองค์พระที่แบบถูกปั้นมาด้วยงานศิลป์ที่ละเอียดมากๆสวยมาก
่ คือท่านปั้นไว้นานมากแล้วแล้วก็ท่านเนี่ยไม่ได้เคยเอาออกมาเลยแต่เนื่องจากท่านอยากจะสร้างหอศิลป์ที่เชียงรายท่านก็เลยเอาออกมาเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกคนได้มีโอกาสนำมาบูชาไว้ที่บ้าน
และเป็น limited มีแค่กี่องค์นะคะ
มีน่าจะ18องค์น้อยมาก
อันนี้ไม่มั่นใจหลักสิบเท่านั้นเอง
ไม่มั่นใจ limited มากแล้วก็ด้วยความที่เราได้ยินว่าโอเคท่านอยากสร้างหอศิลป์นะครับเราก็เลยตัดสินใจร่วมบุญไปใช่ครับ
ใช่นะคะ ค่ะตรงนี้ก็คือโซนห้องพักของเราแล้วก็มี chandelier สวยๆนะคะให้มี feeling ที่แบบอย่างที่บอกไม่ดูไม่น่ากลัว
เรียกได้ว่า chandelier อีกแล้ว
ดูสดใส อีกแล้วนะคะจริงๆธรรมะก็เป็นคล้ายๆกับ mindset ที่ทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จและมีความสุขขึ้นนั่นเอง
มีความสุข ใช่
นะคะ
วาร์ปไปวาร์ปมา
ว้ามาอยู่ห้องฟิตเนสแล้ว
วาร์ปไปห้องฟิตเนสแล้ว
นะคะที่บ้านของเรามีห้องฟิตเนสด้วย
อืม
นะจริงๆห้องนี้ปกติเขาทำเป็นห้องนอนแต่ว่าเราทำเป็น
อืม
entertainment room เป็นทั้งห้องฟิตเนสเป็นกระจกล้อมรอบแล้วก็สามารถแบบจะเต้นก็ได้เหมือนกัน
อืม มาเต้นได้มา
มีทุกอย่าง
ยก weight ได้นะครับ
ใช่แล้วถามมายกไหมคะพี่หนึ่ง
อย่าพูดถึงมันเลย
ย
<laughs> ยก
กบ้างเป็นห้องที่แบบ relax แล้วก็มาเต้นมาฟังเพลงมาทำอะไรก็ได้นะคะมีดัมเบลมีทุกอย่างครบใครอยากมาใช้บริการสามารถติดต่อได้นะคะที่ด้านล่างนี้นะคะราคาเท่าไหร่คะชั่วโมงละ500โอเคขอบคุณทุกคนมากค่ะ ไป
ตอนนี้น่ากลัวมาก
เราก็ warp มาอยู่ในห้องนอนของเราแล้วนะคะ น่าจะเป็นห้องที่หลายๆคนรอคอย เพราะอยากให้รีวิวกันเยอะมากๆแต่แบบไม่ได้รีวิวสักทีนะคะ เมื่อกี้ที่เดินผ่านลงมาเนี่ยทุกคนน่าจะได้เห็นพ้องเพื่อนต้อนรับเราอยู่นะคะ ก็คือพี่หนึ่งซื้อให้เป็นของขวัญคริสต์มาสปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับโซน walk in closet เลย ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นตู้กระเป๋าของเรานั่นเองนะคะ ก็ให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอกได้นะคะ
คอมเมนต์ได้
คอมเมนต์ได้นะคะพี่หนึ่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
เมื่อกี้มันแคบฮะ
ยืนรอ ยืนรอนะคะ
ใช่ต้องบอกงี้ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นบริเวณห้องคือนี่คือ master bedroom นะครับ
ใช
และตร่งเนี้ยคือ
walk in closet
walk in closet แต่โดยปกติแล้วจะมีแล้วนะ
ตึ้ง <laughs>
แต่พอเป็น walk in closet นะ อันนี้จึงแหลมได้ แต่นึกออกไหมแต่ถ้าอยู่บริเวณเตียงแหลมไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เขาบอกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เขาบอกว่าจะทำให้แบบคู่รักแบบว่าทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่นะครับ คือต้องอย่างนี้ว่าห้อง walk in closet เนี่ยนะครับ เราจัดเต็มมากนะครับเราพยายามที่จะทำเป็น
ใช่
Rose Gold ตามแบรนด์ Rose Gold ของเรานะ
<laughs> หายใจเข้าออกเป็น
แล้วก็
rose gold
ก็คือจะทำกระจกเป็น Rose Gold เป็น Diamond Cut นะครับผมเป็นลาย Diamond Cut บริเวณนี้ก็จะมี island ด้วยนะครับผมเอาไว้ใส่ของนู่นนี่นั่นนะฮะ
Island ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพวกเข็มคงเข็มขัดแบบอะไรต่างๆที่เป็นอ c เซสซอรีจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาในโซนห้องนอนของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองซึ่งอันนี้คือโต๊ะของวาวพี่หนึ่งนั่งไม่ได้นะคะ
ครับผมเป็นของเขา100%
<laughs> เก้าอี้นะคะก็คือสั่งมาเป็นเก้าอี้ขนให้เหมาะมีความฟรุ้งฟริ้งนะคะ แล้วก็
เป็นเก้าอี้ที่พิงไม่ได้เพราะว่าเจ็บหลังมากเวลาพิงแล้วเจ็บมากนะครับ
ทำไมพี่หนึ่งชอบบ่นโต๊ะของหนูเนี่ย ตรงนี้ proudly to present อันนี้คืออะไรคะพี่หนึ่ง
ลูกบอลไร้เหตุผล
<laughs> ลูกบอลไร้เหตุผลทำไมตั้งชื่อแบบนี้ เดี๋ยวตีเลย
ชื่อแบบว่าลูกบอลไร้เหตุผล
อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราชอบมาก อันนี้นะคะคือลูกบอลของ Christian Dior เป็น limited มีแค่ 20 ลูกในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยในฐานะที่ชอบออกกำลังกาย เป็นสาวสุขภาพดีเราก็รู้สึกว่าต้องซื้อมาแล้วแหละนะคะ คือ Dior X กับ Technogym นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการใช้อันนี้คือเขาบอกว่าให้นั่งแทนเก้าอี้ เวลาทำงานแล้วจะทำให้เราอ่ะไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมวาวก็เลยซื้อมาให้พี่หนึ่ง
ทำงาน โอเค
นั่นเองนะคะเป็นภรรยาที่ดีเพราะเห็นพี่หนึ่งเป็นออฟฟิศ
นั่งทำงานทำอยู่ในห้องนอนล่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูห้องนอนของเจ้าของห้องเราก็เลยต้องพาเจ้าของห้องเป็นคนพาไปดูเอง
โอ้โหเรียกได้ว่ารกมากเป็นห้องที
นาวาเก็บ่ไหมลูก
ต่อให้จัดนะฮะก็ รกได้ตลอดเวลาใช่ครับ
ก็ลุกอยู่ดีนะคะเพราะว่านาวาชอบจัดของจัดแล้วนาวาก็จะเอาลงมาแล้วเอาจัดเองเอาลงไปวนไปอย่างเงี้ยแหละเนาะงานเขาเยอะนะเนาะ
คนนี้นายคุณคนนี้เขาเยอะ
ใช่ห้องน้องนวาเนี่ยเป็นห้องที่เหมือนกันไม่ได้ interior อะไรเยอะนะคะ จะมีแค่ทำกรุผนังเป็นบัวให้ดูสะอาดตานะคะ แล้วก็เป็นโทนขาวทั้งหมด feeling ในห้องนี้คืออยากให้แบบ feel เหมือนแบบบ้านเด็กอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะมี feel แบบมีกังวงกันหากังหันอันนี้ประเทศอะไรอะเนเธอร์แลนด์แล้วอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นกระโจมเล่นของนางอันน่ะกำลังหาของละหาของเก็บของให้นี่เก็บของ ต้องทำเข้ามาก็ทำงานเลยเนาะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นอะไร
เห็นบ้านทั้งหมดเลยนะครับที่ทุกคนอยากดู request กันว่าอยากให้เปิดบ้านเปิดบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เห็นบ้านทั้งหมดแล้วนะคะ ใช่ ใช่ไหม งงนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่เราบอกไว้เนาะว่าบ้านเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นเรือนหอของเราตอนที่เราแบบแต่งงานกันตอนนั้นอายุ
ใช่ แรกๆเลย
20 บริบูรณ์
ครับใช่
จริงๆ 19 ย่าง 20 บริบูรณ์นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว plan ที่เราคิดกันไว้อะที่พี่หนึ่งบอกว่าตอนแรกอะเราจะเอาบ้านหลังใหญ่แต่ทำไมเรามาเป็นบ้านหลังนี้นะคะ
ใช่ เหตุผลที่ตอนแรกเราจะเอาบ้านหลังคืออย่างนี้ก่อนทำไมถึงต้องมีบ้านก่อนนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเป้าหมายของเราสองคนเนี่ยณตอนนี้เราสองคนก็คือเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับผมก็ต้องดูแลพ่อแม่ผมเนาะส่วนวาวก็ต้องดูแลพ่อแม่เขาซึ่งต้องบอกว่าพอ
ทำไมนั่งไปกินอะไรมา กินอะไรมา นึกว่ากินอะไรมา
ซึ่งพอแค่พ่อแม่เราสองคนก็4คนละนะครับไหนก็เราสองคนอีกเป็น6นวาเป็น7นะครับแล้วเราก็ตั้งใจมีลูกสักประมาณ
ใช่
2-3 คน
ใช่ฮะ จริงเหรอ
จริง
มาตอนแรกคุยไว้2 3มั้ง
2 2 2ก็ได้
3อ่ะ
3ก็เอาไว้อนาคต
<laughs> น้าว่าอยากมีน้องไหมถามกัน น้าว่าอยากมีน้องไหม เขิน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  ไป
ที่บอกมาอยู่หมู่บ้านเนี้ยแล้วเราเอาหลังใหญ่ก่อนก็ด้วยเหตุผลนี่แหละว่าตอนแรกสุดว่าเอ้ยจองหลังใหญ่ปั๊บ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 
คิดว่าจะอยู่เป็นแบบ เป็นที่ที่ให้เขามาอยู่กัน
แต่พอดูหลังใหญ่ปุ๊บมันก็มี5ห้องนอนเพิ่มอีกแค่ห้องนอนเดียวมันจะอยู่ยังไงเอ๊ะดูไปดูมามันก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดีเพราะฉะนั้น
จริงๆก็คิดว่าอยากที่จะสร้างกันเองด้วยเนาะตอนแรก เพราะเวลาที่เราสร้างเองแน่นอนว่ามันก็จะแบบมันได้เลือกมันต้นทุนหรืออะไรต่างๆ ก็จะแบบไอ้นี่กว่านะคะ แต่ว่า ตัววาวจะติดอยู่ในหมู่บ้านไง จะติดความปลอดภัยความ
ใช่ใช่เขาติด
safety แล้วก็ environment ต่างๆ ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็ดูในหมู่บ้านได้เหมือนกันนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตชีวิตของพวกเรา
ใช่ ใช
หลังจากที่แบบเราแบบเจออะไรที่เราถูกใจหรือมีแผนขยายไปไหน
่
ก็จะพาทุกคนไปด้วยนะคะ
ใช่ แต่เอาจริงๆอะตอนที่อยู่บ้านหลังเนี้ยปัจจุบันเนี้ยอยู่บ้านหลังนี้คือ happy มาก
มันเป็นบ้านที่เย็นอะ
สบายมากรักมาก
แบบมีความสุขมากนะคะ จริงๆ ถ้าอยู่กันแค่2คนมีลูกๆก็คือ happy แล้ว
ใช
นะคะ
่
แต่ว่าโอเคถ้าต้องมีคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เขาสบายขึ้น ก็คิดไว้เยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็เอาไว้ติดตามแล้วกันนะครับว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง
งั้นถ้าเราเจอบ้านใหม่เราก็ฝากขายบ้านหลังนี้เลย บ้านนี้อยู่แล้วรวย
ใช่
<laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่ขายขออยู่ก่อน
ใช่จริง บ้านหลังนี้คือทำทุกอย่างตามฮวงจุ้ยหมดเลย
ใช่นะคะแล้วก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้เห็นหลายๆอย่าง
ครับ
แล้วก็สนุกไปกับเรา มีแรงบันดาลใจในการสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับพวกเรา
ครับ
นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ เจอกันคลิปหน้า
ใช
นะคะเจอกันคลิปหน้าอยากให้พวกเราทำอะไร
่
ถ้าเรามีเวลานะคะ เราก็จะพยายาม
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากให้รีวิวอะไรอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรหรือให้แง่คิดเรื่องเกี่ยวกับอะไรอยากรู้อะไรได้เลยนะครับ
ทำให้กับทุกคน คอมเมนต์มาได้เลย ใช่ ใช่ วันนี้ก็รู้สึก complete แล้ว เพราะว่า
ได้ทำสักที
ได้ทำสักทีได้รีวิวสักที
ใช่
เพราะจริงๆ ทุกคน request มาตั้งแต่แบบเป็นปีๆ ตั้งแต่เข้ามาอยู่นะคะแต่วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ
ครับ
happy กันนะคะ แล้วก็อยากได้อะไรคอมเมนต์มาที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วย
เย
นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ
้
บ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ
โอเค
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ